เกิดอะไรขึ้น คิมร้องไห้หนักทั้งที่ใกล้จะถึงวันวิวาห์หมากแล้ว ตื่นต้นหนักมาเหลือเวลาอีกไม่กี่วันก็จะสละโสดกันอย่างเป็นทางการสำหรับคู่รักซุปตาน้อยสีหมาก ปรินและคิมเบอร์ลี่แอนเทียมสิริหลังมีพิธีมั่นผูกข้อไม้ข้อมือแบบทางเหนือไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมาทั้งนี้หมากคิมจะจัดพิธีแต่งงานในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เลคโคโมประเทศอิตาลี แต่ล่าสุดหนุ่มมากได้โพสต์ภาพว่าที่เจ้าสาวพร้อมแคปชั่นบอกเล่าความในในตอนนี้ว่า คุณเขาเครียดมากครับร้องไห้ไปแล้วหนึ่งทีกับฟ้าฝนวันที่ สิบสี่ ซึ่งก็มีแฟนๆเข้ามาให้กำลังใจอย่างมากมายไม่อยากให้เครียดและหวังว่าวันนั้นจะเป็นวันที่มีความสุขของทั้งคู่